The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงประเด็นวันนี้ค่ะ ฝ่ายค้านที่ขณะนี้ไม่เข้าตาเลยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยิ่งซักฟอกพลเอกประยุทธ์ก็ยิ่งผงาด ส่วนท่านนายกเองก็ต้องถอดบทเรียน เดินตามพลเอกเปรม อย่าได้กลัวนักการเมือง มาตามกันที่ประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของฝ่ายค้านกันค่ะ ก็ถือได้ว่าทำให้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัศมีเปล่งประกายสมกับที่เดินลงมาเล่นการเมืองเลยล่ะค่ะ วันนี้เป็นนักการเมืองเต็มรูปแบบแล้ว ที่ตอบชัดถ้อยชัดคำทั้งทิ่มทั้งสวนกลับก็ถือได้ว่าไม่ธรรมดาชั้นเชิงทางการเมืองนั้นสุดยอดแล้วสำหรับฝ่ายค้านค่ะถ้ายังขืนอภิปรายไม่ไว้วางใจมุ่งเน้นไปเฉพาะที่พลเอกประยุทธ์เพื่อหวังที่จะบ่อนเซาะหรือล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยแผนแบบเดิมๆคือไปประสานกันกับม็อบนอกสภาบอกได้คำเดียวว่าฝันค้าง ยิ่งถ้าพยายามอภิปรายทุกครั้งตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้และทุกครั้งเป็นแบบนี้ก็ไปไม่รอดแน่นอนความเสื่อมศรัทธาก็ยิ่งจะเกิดขึ้นกับฝ่ายค้าน ดังนั้นข่าววันนี้บอกได้คำเดียวว่าพลเอกประยุทธ์รัศมีบังเกิดเจิดจ้าแสงส่องเข้ามาจับอีกครั้งหนึ่งก็เพราะม็อบสามกีบก็เจ๊งตั้งแต่เริ่มเคลื่อนไหวมาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้เจ็ดเดือนเศษโหมประโคมข่าวใหญ่โตแต่ก็เหมือนที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้เขาว่าจำนวนคนที่มาชุมนุมสูงสุดนั้นก็คือวันที่สิบเก้ากันยายนหลังจากนั้นมาก็ดิ่งลงมาตลอดผู้นำม็อบแกนนำม็อบที่ไม่เคยศึกษาทฤษฎีเป็นเด็กอยากดังรุ่มร้อนอาจจะด้วยไฟอุดมการณ์ไฟแห่งความปรารถนาดีแต่มิจฉาทิฏฐิถูกจอมบงการก่อความคิดที่มาจากคนแก่ๆในอดีตทั้งหลายมาอีกรอบหนึ่งก็เคลื่อนไหวนำพาไปสู่ความหยาบคายถอยสถุนก่อความรุนแรง ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ค่ะก็เพื่อที่จะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่ม็อบทำนั้นมันเป็นแบบนี้จริงๆประชาชนนิสิตนักศึกษาจึงถอยห่างออกไป ล่าสุดค่ะสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่มีการชุมนุมก็มีแต่กาดประชาชนมีเพียงแค่นิดเดียวนี่ก็นัดจะชุมนุมใหญ่อีกวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้ ส่วนไผ่ดาวดินนั้นก็นำทัพเคลื่อนมาจากอีสานดูเหมือนจะใหญ่โตแต่ก็มาไม่ถึงสองร้อยคนเลยเดินข้ามจังหวัดพากันสร้างภาพพวกนี้ค่ะหลงตัวเองมองไม่เห็นความจริงถ้าไม่เข้าใจความจริงของสังคมก็ไม่เข้าใจประชาชนไม่เข้าใจความเป็นจริงของโลกก็จะพาบ้านเมืองให้เสียหายไปด้วย สรุปแล้วฝ่ายค้านก็ไม่เข้าท่าม็อบก็เจ๊งพลเอกประยุทธ์อยู่ครบเทอม แต่จะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ก็ต้องมาดูกันค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอายุในการเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จะยาวเท่ากับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทันทีสำหรับพลเอกประยุทธ์ค่ะได้เข้าสู่อำนาจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยการยึดอำนาจ แต่ไม่กี่เดือนจากนั้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีการโหวตของสภานิติบัญญัติพลเอกประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกจนมาถึงการเลือกตั้งใหม่ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในเดือนมิถุนายนพลเอกประยุทธ์ก็ได้รับการโหวตให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งตามที่พรรคพลังประชารัฐเสนอ จนมาถึงวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วกว่า หก ปี ถ้าอยู่ในตำแหน่งนายกจนครบวาระนั่นก็หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะครบวาระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันนั้นค่ะก็จะครบ แปด ปีและอีก เจ็ดถึงแปด เดือนโดยประมาณทั้งนี้หากเราจะย้อนไปดูพลเอกเปรมที่เป็นนายกรัฐมนตรีถึง แปด ปี ห้า เดือน ประวัติของทั้งสองท่านนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยค่ะ พลเอกเปรมค่ะเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ด้วยการรัฐประหารแต่ด้วยการสนับสนุนของกองทัพที่ผลักดันให้สภาโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาแทนพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ซึ่งลาออกไป ถือว่าน่าสนใจยิ่งค่ะบทเรียนนี้ก็อยากให้พลเอกประยุทธ์ได้คิดพิจารณาพลเอกเปรมที่เป็นนายกรัฐมนตรียุบสภาถึง สาม ครั้งในระยะเวลา แปด ปี ห้า เดือน นั่นก็แสดงให้เห็นเขาว่าพลเอกเปรมนั้นโนสนโนแคร์นักการเมืองที่สวนทาง ไม่เดินตามกติกาที่พลเอกเปรมวางไว้ก็ยุบสภาเพราะนักการเมืองเขากลัวเรื่องยุบสภาเป็นที่สุดค่ะ พลเอกประยุทธ์นั้นทุกคนจ้องจับตาดูอยู่ว่าจะสามารถบริหารจัดการประเทศชาติในฐานะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปอย่างไรต่อไปเพราะเมื่อดูฝ่ายค้านจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแสดงให้เห็นถึงศักยภาพแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างไปไม่ถึงดวงดาวและตัวพลเอกประยุทธ์เองก็จุดอ่อนน้อย เปรียบกับฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยมีโอกาสที่จะถูกยุบสูงมากค่ะจากกรณีที่ทักษิณชินวัตรไปช่วยสวก้องหาเสียงหลักฐานปรากฏชัดถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยถูกยุบ คนที่ถูกใจมากที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนั่นก็คือเจ๊หน่อยสุดารัตน์นั่นเอง ถ้าหากพรรคเพื่อไทยถูกยุบแตกแล้วส่วนหนึ่งแน่นอนก็จะยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยเดิมจงรักภักดีกับทักษิณต่อไปอีกส่วนหนึ่งก็คงจะต้องไม่พ้นมาซบกับสุดารัตน์แน่นอนโดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพมหานครและอีสานจำนวนหนึ่งส่วนที่สามค่ะคาดว่าน่าจะไปภูมิใจไทยซึ่งแสดงให้เห็นศักยภาพจากการเลือกตั้งนายกอบจครั้งที่ผ่านมาค่ะว่าผลการเลือกตั้งนั้นเป็นที่น่าพอใจ ส่วนพรรคก้าวไกลนั้นโอกาสที่จะถูกยุบก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกันจากการก้าวล่วงข้อกฎหมายต่างๆโดยเฉพาะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกยุบแต่วันนี้ก็จบแล้ว ค่ะแต่ก็อย่าไปคาดหวังตอนที่ประชาชนเลือกตั้งพรรคอนาคตใหม่เพราะตอนนั้นคนเบื่อหน่ายนักการเมืองเก่าๆซึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สำนึกเงาหัวของตัวเองว่าประชาชนรู้เช่นเห็นชาติของตัวเองแล้วว่าเป็นอย่างไรมองภาพว่าเป็นคนรุ่นใหม่วันนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าพรรคนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องนับพรรคฝ่ายค้านอื่นๆค่ะส่วนม็อบตอนนี้ไม่มีสภากำลังที่จะทำได้แล้วที่เหลือก็คือพลเอกประยุทธ์จะสะดุดขาตัวเองกับพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่พลเอกประยุทธ์ กับพลเอกเปรมนั้นค่ะแทบจะเหมือนกันทุกอย่างในการก้าวย่างเข้าสู่ตำแหน่งนายกอยู่ในวัย ห้าสิบเก้า ปีเหมือนกันอยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.เหมือนกันซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรงอำนาจได้รับการสนับสนุนจากกองทัพและเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจพระราชหฤทัยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกันเส้นทางการเดินเหมือนกันทุกอย่างทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเหมือนกันอีกด้วย แต่อย่าลืมค่ะว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขนาดที่ว่าไม่ยอมนักการเมืองเดินหน้าทางการเมืองมาแปดปีก็ยังต้องก้าวลงจากตำแหน่งนายกด้วยถ้อยคำประวัติศาสตร์ที่ว่าผมพอแล้ว เพราะกระแสของประชาชนเกิดอาการเบื่อหน่ายตอนนั้นโลกของข้อมูลข่าวสารยังมีอยู่ในมุมเดียวในมุมของสื่อยักษ์ใหญ่ของหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆแต่วันนี้โลกข่าวสารอยู่ในมือของประชาชนนั่นก็คือโซเชียลมีเดียซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ต้องรู้ว่าหากกระแสนี้ถาโถมเข้ามาตลอดเวลาที่ยืนหยัดเข้มแข็งอยู่ได้ก็เพราะความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ และศักยภาพในการทำงานแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเริ่มมองเห็นเหมือนกันก็คือการเข้าสู่วงจรอุบาทของนักการเมืองจะเหมือนกันหรือไม่หลายเสียงก็คาดการณ์กันว่าถ้าหากพลเอกประยุทธ์อยู่จนครบเทอมแปดปีเท่ากับพลเอกเปรมก็มีโอกาสสูงที่จะก้าวลง การวิเคราะห์นี้ก็จะนำพาไปสู่พรรคพลังประชารัฐแตกแน่นอนเพราะถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลดังนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าก็อาจจะเกิดส้มหล่นแบบพรรคชาติไทยในอดีตแบบพลเอกชาติชายชุณหะวัณเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เพราะถ้าพลเอกเปรมรับเป็นนายกรัฐมนตรีต่อพรรคชาติไทยก็ไม่มีโอกาส แต่วันนั้นพรรคชาติไทยได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งพลเอกชาติชายจึงขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้รับการโหวตจากสภาผู้แทนราษฎรโดยพรรคร่วมรัฐบาลที่เคยร่วมกันมา พรรคการเมืองที่อยู่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ก็เช่นกันค่ะคิดคล้ายๆกันเช่นนี้จึงมีการระดมและสร้างวิธีการหาเงินจนเช้าโชว์ไปทั่วทั้งประเทศจะเป็นพรรคการเมืองไหนนั้นประชาชนเขารู้ดี กรณีนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังปล่อยให้นักการเมืองเหล่านี้เดินหน้าต่อไปทำในสิ่งที่เลวร้ายสวนกับคำประกาศของพลเอกประยุทธ์ที่จะปราบปรามการทุจริตอันนี้เป็นสนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน พรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลที่คิดว่าเงินเต็มกระเป๋าเลือกตั้งครั้งหน้าจะมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฝ่ายค้านแตกพลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์ไม่ไปต่อ สามกวนห้ากลุ่มในพรรคก็น่าจะแตกขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง โอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีก็มี ดังนั้นค่ะก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์ได้ศึกษาบทเรียนจากพณท่านพลเอกเปรมอย่าได้กลัวนักการเมืองอย่ากลัวว่าถ้าไปขวางอยู่แล้วขู่จะถอนตัวก็ยุบสภาค่ะจะทำให้ท่านอยู่ต่อไปได้ด้วยความสง่างามและมีโอกาสสูงยิ่งที่ท่านจะได้เป็นถึงรัฐบุรุษดังเช่นพณท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย